การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ อี พี สิบห้า เรื่องการขายเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ถ้าหน่วยงานของรัฐได้มีการขายเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ จะต้องตรวจสอบหลักฐานการชำระเงินของผู้ยื่นข้อเสนออย่างไรบ้าง เรามาฟังวิธีการดำเนินการกันค่ะ ตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ ด่วนที่สุดที่กควงเล็บกวจ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าจุดสอง ทับ ว ห้าศูนย์แปด ลงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องการขายเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ กำหนดให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการดังนี้ค่ะ เมื่อหน่วยงานของรัฐกำหนดให้มีการขายเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ โดยกำหนดให้ผู้ยื่นข้อเสนอชำระเงินค่าซื้อเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ และส่งหลักฐานการชำระเงินกับธนาคาร ให้หน่วยงานของรัฐตรวจสอบความถูกต้อง ทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ ภายใน ห้า วันทำการ นับถัดจากวันเสนอราคาแล้ว หากปรากฏว่าผู้ยื่นข้อเสนอรายใดดำเนินการเป็นไปตามกรณีหนึ่งกรณีใด ดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ไม่ชำระค่าซื้อเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ หรือชำระไม่ครบถ้วน สอง ชำระค่าซื้อเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ในวันหรือเวลาอื่นนอกเหนือจากวันและเวลาที่กำหนดในเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ว่าจะเป็นการชำระก่อนถึงวันและเวลาที่กำหนด หรือเมื่อพ้นวันและเวลาที่กำหนดแล้ว สาม ไม่ได้ส่งหลักฐานการชำระเงินตามช่องทางที่กำหนดไว้ในเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ มาให้หน่วยงานของรัฐตรวจสอบความถูกต้องภายในวันและเวลาที่กำหนดไว้ในเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ให้ถือว่าผู้ยื่นข้อเสนอรายนั้นไม่มีสิทธิ์ในการยื่นข้อเสนอในการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ครั้งนั้น และหน่วยงานของรัฐต้องไม่พิจารณาข้อเสนอของผู้ยื่นข้อเสนอรายดังกล่าวค่ะ ช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารของสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร มีหลายช่องทางตามที่ปรากฏบนหน้าจอ